อยากเป็นผู้หญิงที่เลอค่าในสายตาของคนอื่นต้องทำยังไงดีคะ กฎข้อแรกของการที่คุณอยากเป็นผู้หญิงที่เลอค่า คือเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง มี value ในตัวเอง แล้วเกิดความเคารพจากผู้คนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มจากการที่เราเนี่ยเคารพตัวเราเองก่อน การเคารพตัวเองเนี่ยมันก็มีกฎในการวางตัวหรือ mindset ในการที่เราแสดงออกหรือ take action ออกไป ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองในมุมต่างๆ ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในภาพของความที่แสดงออกมาว่าเราเป็นคนเคารพตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางตัววิธีพูดความคิดการแต่งตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสะท้อนได้หมดเลย ซึ่งเหล่านี้กวางสอนไว้ในควีนทั้งหมดเลยนะคะ เราต้องเคารพตัวเองเมื่อไหร่ที่เราเคารพตัวเอง มันเท่ากับเราเนี่ยมี label หรือว่ามีป้ายชัดเจนเลยว่าฉันคือคนที่เคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเขาก็จะเกิดความเคารพแล้วก็เกรงใจเราเหมือนกัน ข้อที่2ค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราอยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นว่าเราเป็นคนเลอค่า เราก็จะต้องไม่ไปวิ่งไล่ตาม หรือไม่ไปยุ่งกับผู้ชายที่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา การที่ใครสักคนหนึ่งเขาไม่ชอบเราเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีคุณค่านะ แต่มันหมายความว่าแค่เขาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ชอบ แสดงว่าคนนี้เขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าและ value ในตัวเรา อย่าไปวิ่งไล่ตามเขา โดยเฉพาะผู้ชายที่เขาปฏิเสธเราแล้วบอกแล้วว่าเขาไม่อยากจะคุยกับเรา หรือแม้กระทั่งเขาแบบไม่ตอบแชทอ่านแล้วไม่ตอบแล้วก็ยังตื้อถามเข้าไปอยู่นั่นแหละโอ้โห อันนี้มันเหมือนเรายิ่งทำตัวให้ต่ำต้อยมากกว่าเดิม แล้วเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเราเองว่าทำไมฉันรู้สึกไม่มีค่าขนาดนี้ตามเขาขนาดนี้แล้วเนี่ยเขายังไม่เห็นคุณค่าเลย ก็เพราะว่าเราไปตามเขา เขาก็เลยไม่เห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นอยากเป็นผู้หญิงเลอค่า อย่าไปยุ่งกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าเรา หรือผู้ชายคนไหนก็ตามที่ปฏิบัติกับเราเหมือนกับเราไม่มีคุณค่า อย่าอนุญาตให้เขาอยู่ในชีวิตของเรานะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่3ค่ะ จะต้องเป็นผู้หญิงที่มีมาตรฐาน และมี standard ของตัวเองชัดเจน และจะไม่ยอมลด standard ของตัวเราเองเด็ดขาด กวางยกตัวอย่างเลยนะ สมมุติว่าเราไปกินร้านอาหารที่เป็นมิชลิน เอาแค่2ดาว3ดาวก็ได้ ไม่ต้องถึง5ดาว เอาแค่3ดาวก็ได้ สมมุติเนี่ย ร้านเขาต้องมี standard นะ เพื่อรักษาดาวหรือรักษาคุณภาพของอาหารเขาไว้ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความร้อน ความสดใหม่ ความพิถีพิถันในการปรุงอาหาร ถ้าเขาไม่รักษา standard หรือมาตรฐานของเขาไว้เนี่ย คนก็จะลดระดับดาวร้านเขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณค่ามันอยู่ที่อะไร มันอยู่ที่การ set standard และมาตรฐานของเรา แล้วเราก็ทำตามนั้นโดยที่ไม่อลุ่มอล่วยนะคะ กับมาตรฐานของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเข้ามาในลักษณะไหนก็ตาม ถ้าไม่ตรงกับมาตรฐานสิ่งที่เราตั้งไว้ หรือไม่ตรงกับ standard ที่เราตั้งไว้ อย่าอลุ่มอล่วย และเอาตัวลงไปเล่นด้วยเด็ดขาด เพราะเมื่อคุณเอาตัวลงไปเล่นด้วย สิ่งที่คุณจะได้กลับมาก็คือความรู้สึกว่าทำไมอ่ะ รู้สึกเหมือนแย่กับตัวเอง รู้สึกเหมือนไร้คุณค่า ไม่มีคุณค่านะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ตัวเองเลอค่า ทำตัวเองให้เลอค่าค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ mindset อยู่ที่การปฏิบัติ ใครอยากรู้จักเรื่องนี้มากขึ้น เข้าใจคำว่า self love แล้วเป็นคนที่น่าเคารพมากขึ้น กวางแนะนำคอร์สที่ชื่อว่า Queen ค่ะ